ทำไมไม่มีใครเปิด งง
Help! Help! Thank you.
เอ้า แล้วมึงวิ่งกูไปเลยกูไปเฉยเลย กูถามจริง อัดได้ ได้ดิ เจอระเบิดกูแน่พวกมึงอะ
Marked an enemy's death crate.
ได้ดิ ถ้าอย่างนี้ก็ได้กัน มา เดี๋ยวกูเก็บระเบิดก่อน พวกมึงโดนกู ไอชิบหาย อ่า โดนกู พวกมึง ไปด้วย ไปด้วย <laughs> กูนั่งไปกับพวกมึงกันเลย ไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงโดนกู กูรอจังหวะมึงมือดีๆก่อน <laughs> มึงโดนกูแน่ ตอนนี้มันยังระแวงกูอยู่ เดี๋ยวกูต้องให้มันเผลอกัน
Help!
อ้าว ไปแล้วหนึ่ง ควัน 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 เฮ้ย กูมีน้ำใจ มีน้ำใจเพื่อน เป็นไง กูมีน้ำใจ กูเป็นคนมีน้ำใจ
Thank you.
<laughs> ปล่อยให้แม่งวิ่งดีกว่า กูไปดีกว่า เราต้องทรมานมันก่อน ทำทีว่ามาช่วย แต่ไม่ใช่หรอกนะ ให้มึงโดนวงกัดกินกันก่อน เนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้เหี้ยมันยังมีรถกันมาได้อีกเว้ย
Help!
อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยโดนไปหนึ่ง เรียบร้อย
Help!
เรียบร้อยสอง ไอ้เบอร์สามรอดได้ไงวะอ๋อเบอร์สามขี่ไดโนเสาร์ <laughs> วู้ อย่างนี้มันต้องยั่ว <laughs> วู้ สนุกจังเลย มีความสุขจังเลยวันนี้ <laughs> เออ วิ่งไปไหนอะ เบอร์สามวิ่งไหนวะ โอเคตามมันไปแล้วกัน กูปั่นไปเข้าวงดีกว่า เออ สวยเพื่อน ทำงานได้ดีมาก แต่กูไปละ กูขอไปเข้าวง หึตรงนี้มีรถจอดได้ยังไง นี่มีรถจอดได้ไง
Excellent work.
ปั๊บ เฮ้ยเราจะชนะ อย่างนั้นน่ะหรือ ถามจริง เราจะชนะจริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเหลือตัวเดียว
Help!
เอ้า แล้วอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนอะ เหี้ยกูไม่กล้าออกไปไหนเลยวะทีนี้ ชิบหายแล้วเหลือตัวตัว ชนแม่งเอ้ย อ้า ไอ้ไปไม่ถึง รถไม่แรง
วันนี้นะครับเราจะไปลงที่
เข้ายังบ่ว่าเฮ้ย
ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลลงเลยลิเวอร์พูลเนี่ย
โอเค
ลงเลยลง
ยังมัน
ลง ลง
โอเคไอ้นี่มันไม่ใช่ลิเวอร์พูลนะ
ไป
เห็นไหมลองลองสะกดให้มันถูกืดิ
อ ม ไลโพวาก้า
มันอ่านว่าลิโพ
ไลโพวาก้า
ลิโพ
ลิโพอะไรลิโพไม่ใช่ตัววี
<laughs>
มันอ่านว่าไลโพวาก้า
เดี๋ยว โอเค เหมือนจะไม่มีคนนะ
ไลโพวาก้า ใช่มันต้อง เอ็ม สี่ สิบสอง อะไรวะ เอ็ม สี่ สิบสอง
คืออะไร
มัวแหละ
คืออะไร เอ็ม ที สิบสอง
ไม่รู้เหมือนกัน
มีด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน อืม เอ็ม สี่ สิบสองอะครับน้องน้อง อ๋อมีรถมา
อืม
มันเป็นรถเปิดประทุน นี่ก็ต้องไปสอย
อ่า จะไปใช่ไหม หามาใช่ไหม
มัน
เอ่อ จะ ปิดประทุนไหม หรือจะเปิดรับลม
ไหน
อ่ามาปิดเร็วดีเว้ย
ช่วงนี้แดดร้อน มันมัน
เออ
มันตอนกลางวันแดดร้อน
เออ
ไปไหน
แล้วแต่เลยไปไหนก็ได้
เฮ้ยอุ๊ย คันนี้ที่ว่าเราไม่ถูกกับสีน้ำเงิน
โอเค ได้ได้ ว่าแต่คิดหรือยังว่าจะไปไหน
จะไปตามทาง ทางของเรา
โอเค แล้วจะเลี้ยวออกนอกทางทำไม
ทางของเรามันคดเคี้ยวนิดหน่อย
<laughs> เออ เออ แต่เขาเขตแล้ว เอ้ย มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์เปล่า
เอาเอากดเบรกไม่เบรก
<laughs> อ้าว แล้วมึงมาเหยียบมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ
ปะ เออไม่ให้คนขับได้ไงปะ
เออกูขี่มอเตอร์ไซค์เอง <laughs>
เอาไป
โอ้ขับเองเอา
เดี๋ยวพี่รับลม
เออ ขี่มอเตอร์ไซค์รับลมหน่อย แล้วไปขับชนรถคันนั้นทำไมอ่ะ อ้าว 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 กูชนด้วยเลย
รถ รถมันเข้าหลบปะ รถรุ่นใหม่จะ
โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย
จะบิน
แก้ว มีคนหนี
อะไร
ขับไปอย่าหยุด โอ้ย
ไม่ได้แอมกูหรอกกูปิดหลังคาก่อน
มันคงไม่ตามมาหรอกนะ เฮ้ย เออ อะ อะไรวะ
ไปเจอกันที่
ผีหลอก
เจอกันที่รถฮอกละกัน
ระวังตกน้ำนะ
มาก็ไม่ใช่พี่ดิน้อง
<laughs> อ๋อจอด
โอ้ รถไป
โอ้รถควันขึ้นแล้วอ่ะ
รถพัง
ไปมอไซค์กับพี่ไหมน้อง
ไปไหนล่ะ จะมาที่นี่อยู่แล้ว
เนี่ย ก็เนี่ยพี่อยู่ข้างหลังแก้วเนี่ย
เอ้า มีคนฟาร์มมาหมดแล้ว
อาจจะไปตรงไหน อยากไปตรงไหน ตรงนี้
ไป ลุย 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 ไปลุย
โอเค มันอ่านว่ารูนไม่ใช่รูอิน
ลุย ลุย
โอเค
ลุยเสือ ลุย
แล้วแต่
เสือ
รูอินก็รูอิน
ลุยเสือ
อืม
ออกอโพสโคเฟส ให้ชัดๆลุยเสือ
รอบนี้พี่ตั้งใจมาก มันจะไม่มีทางล้มเด็ดขาด เนี่ย แม้แต่ต้นไม้ก็เอาเราไม่อยู่ เป็นไง เฮ้ยปลาอะไรอะ
ระเบิด
ปลาไปตรงไหน
อะไร อะไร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 นู่นไง
อ๋อ อ๋อ ปลาระเบิดควันเหรอ
เออ
แล้วทำไมพี่ได้ยินเสียงระเบิด งง
เออหนูก็ได้ยินเสียงระเบิดเหมือนกัน
ใช่ไหม
เอ้า เอ้า มันปาไปสองอย่างเลยนี่หว่า
ใช่ ใช่เหรอ อ๋อปลาสองลูก
เออกูจะปา ปาพร้อมกันเลย
โอเค โอ้โหเฮียนิดเดียว
สาวสาวหนุ่มๆอาบน้ำทานาย
ไป
อาบน้ำทาวาด เอากระจกที่นายซอง เงียบเงียบมองมอง เอากระทองลอง
วงแม่งหนีเฉยเลย มุงวงไป โอเคไปตึกนั้นนะ ถ้าบ้านที่มาร์กไม่มีคนก็คงจะดี
Attack the mark.
เฮ้ย อ้าว เฮ้ย แก้ว รถทะลุกำแพง
โอ้เหลือสามตี
อืม
เฮ้ยไม่ใช่ดิสอง เหลือสองตี้ อุ้ย ไม่ได้ยินหรอก <laughs> ใช่ไหม
<laughs>
อยู่บนหลังคาเหรอ
อืม
อ๋อนั่นไงนั่นไง
บ้านนี้ก็มี บ้านนี้ก็มี
ยิงไม่ได้ใช่ไหม
Marked a location.
ยิงได้ไหม อ๋อนั่นไงนั่นไง
จะยิงไหมอะ
ยิงได้ไหม เอาเลยไหมเหลืออีก
เอาดิ
เจ็ดคน
อ้าว น็อก อ้าว พี่ได้ตัวหนึ่ง พี่ได้ตัวหนึ่ง
อยู่นั่นสอง
พี่ พี่พี่หลอยได้ตัวหนึ่ง
สองตัว
<laughs> มาขึ้นรถ
ไหนวะ ซ้ายมือซ้ายมือ
เออเออ เอาไอ้เหี้ย
เอ้า อะไรเนี่ย
มันติดรั้ว เออ
ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
หน้าสิวหน้าขวาน
ไม่ตั้งใจ นี่บ้านบ้านตรงนี้บ้านตรงนี้
บ้านไหนวะ ออกไปบ้านนู้นเหรอกูนึกว่าอยู่บ้านนี้เอา
เออ เออเออ บ้านตรงพี่ดีกว่าเฮ้ยแก้วเหลือสองไอ้เหี้ยเหลือสี่ตัวสี่ตี้วะเนี่ยไอ้สี่คนตี้หนึ่งวะเนี่ย
เฮ้ย
แก้วแก้วระวัง
ตกใจหมดแม่ง โอ้ย ตกใจ
ใครปาวะ
มันนั่นแหละ
อ๋อมันอยู่บนหลังคาตัวหนึ่ง
โอ้ย ไอ้เสื้อแดงไอ้เสื้อแดงมันยิงหนู
แก้วระเบิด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 
ไอ้เหี้ยนี่อยู่ข้างล่างสบายใจเชิบ
<laughs>